สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงตะโพนสุดยอดเครื่องรางเมตตามหานิยม ตำนานเครื่องรางตะโพนหลวงพ่อภักตร์ จันทสุวัณโณ วัดโบสถ์ตะโพนของขลังเรียกคนเรียกทรัพย์ ตะโพนเป็นเครื่องเล่นดนตรีไทยชนิดหนึ่ง กลายมาเป็นที่ประจักษ์ในพุทธคุณมหาลาภเมตตามหานิยม เมื่อใดที่ได้เอ่ยปากพูดคุยเจรจา ต้องทำให้ผู้คนที่ได้ฟังหลงไหลเป็นที่รักใคร่ หลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์นับว่า เป็นที่เคารพและนับหน้าถือตาในจังหวัดอ่างทอง การที่จะหาคนส่งต่อวิชาอาคมก็มีน้อย จึงเป็นเครื่องรางของขลังที่หายาก เมื่อหลวงพ่อท่านได้มรณภาพแล้ว ราคาตะโพน ยิ่งมีราคาสูงขึ้น ที่กล่าวว่าเป็นเครื่องรางที่มีน้อย เพราะไม่เป็นที่นิยมในคนหมู่มาก เนื่องจากหลายคนไม่รู้และไม่เข้าใจในพุทธคุณของตะโพน ตำนานเครื่องรางตะโพนในสมัยก่อน มีคณะลิเกคณะหนึ่ง ไปแสดงตามวัดวาหรือสถานที่ไม่เสียค่าพื้นที่ เมื่อคณะลิเกได้เดินทางมาปักหลักทำการแสดงอยู่ที่วัดโบสถ์เมื่อมาถึง ก็ได้เตรียมทำการแสดงในวันแรก พอตกพลบค่ำการแสดงก็เริ่มขึ้น ไม่มีผู้คนมาดูการแสดงเลย วันที่สองทำการแสดงอีกครั้ง ผู้คนก็เริ่มมาชมการแสดงแต่น้อยมาก ยังไม่ทันแสดงเสร็จก็กลับบ้านไปเสียก่อน วันที่สามเริ่มทำการแสดงอีกครั้ง ด้วยความที่ผู้ชมการแสดงน้อยมาก ทำให้เจ้าของคณะลิเกที่เร่ร่อนไปทำการแสดงในสถานที่ต่างๆ จนกระทั่งมาตั้งหลักที่วัดโบสถ์หวังว่าผู้ชมการแสดงจะมีมากขึ้น แต่ไม่เลย ทำให้ยิ่งรู้สึกท้อถอย จนอยากจะปิดคณะ คณะลิเกจึงได้ไปกราบลาหลวงพ่อภักตร์ที่วัดโบสถ์ว่ามีความประสงค์ที่จะย้ายโรงลิเกไปสถานที่อื่น หรือปิดโรงลิเกไปเลย เมื่อหลวงพ่อภักตร์ได้ยินเช่นนั้น จึงเมตตาคณะลิเกและกล่าวกับเจ้าของคณะลิเกไปว่า ให้นำตะโพนมาให้หลวงพ่อภักตร์หน้าบัดนี้ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นในรุ่งเช้าให้มารับตะโพนนี้กลับไป ซึ่งเป็นตะโพนลูกเดียวของคณะลิเก ณรุ่งเช้าขึ้นที่มารับตะโพนลูกนี้ หลวงพ่อภักตร์ย้ำกับเจ้าของคณะลิเกว่าขณะที่ออกแขกทำการแสดงเปิดโรงให้เริ่มตั้งแต่เย็นและบรรเลงดนตรีไปเรื่อยๆ แล้วจะมีคนมาชมการแสดงเอง เมื่อหัวหน้าได้ยินเช่นนั้น จึงสั่งให้ลูกน้องในคณะ ให้ลองกระทำดังที่หลวงพ่อกล่าว ปรากฏว่าคืนนั้นตั้งแต่พลบค่ำมีคนมากมาย มาจากหลากหลายหมู่บ้านมาชมลิเกด้วยเสียงที่มีพลัง ทำให้ใครได้ยินต้องเดินตามเสียงมาดู จนเป็นที่เลื่องลือในความขลังของหลวงพ่อภักตร์ กำเนิดเป็นของขลังจนมาถึงปัจจุบันนี้ พุทธคุณของตะโพนยิ่งตียิ่งดัง จัดว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางเมตตามหานิยม ยิ่งตีก็ยิ่งดัง เมื่อใดที่ได้เอ่ยปากพูดคุยเจรจา จะทำให้ผู้คนที่ได้ฟังหลงใหล เป็นที่รักใคร่เรียกคนได้ดียิ่งนัก หากใครทำงานเซลล์ขายของสิ่งต่างๆ หรือพ่อค้าแม่ค้าจะดีมาก ใครที่มีไว้ในครอบครองต้องมีบุญวาสนา เพราะไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะได้ครอบครองของขลังชิ้นนี้ สำหรับผู้ที่มีวาสนาได้ครอบครอง ตะโพนของท่านให้ว่าพระคาถานี้ทุกวัน จะประสิทธิเม ให้ท่องนะโม 3 จบ แล้วท่องว่า พุทธัง รัตตนัง ธัมมัง รัตตนัง สังฆัง รัตตนัง เมื่อเราคิดถึงท่าน ท่านก็จะมาอยู่ในใจเรา เมื่อใดที่เรามีทุกข์ร้อนใจ เพียงระลึกถึงคำสอนของท่าน ท่านก็จะมาอยู่ข้างเรา และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ